ฮานาดูเซ็ต สวัสดีครับเป้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ขอดูแบบเกิร์ลกรุ๊ป K-pop เกาหลีใต้เนี่ยกันบ้างนะครับแซมแซมไปนะ <laughs> คงไม่ได้ทำเยอะนะครับ โอเค ดูแบบเฉพาะวงเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบชอบจริงๆเนี่ย เท่านั้นแซมแซมเปลี่ยนบรรยากาศกันไปบ้าง วันนี้กับวง ITZY หรือถ้าให้อ่านออกเสียงเนี่ยแบบของบ้านเขาก็แบบ ITZY นะ ITZY ITZY กับเพลงใหม่ล่าสุดเลย SNEAKERS นะครับ ผม Reaction เฉพาะ MV นะ Music Video เนี่ย อย่างเดียวมา 1 2 3 go
Yeah. Let's go. Like what? 자유로운 기분
โอ้โห beat
고민 따윈 already done done.
โอ้โหอย่างโดน
보는 게 죄지 that's not my fault. Told ya I don't care at all. 내 멋대로 갈 거야.
โอ้ฉากนี้สวย
없어 order. Don't need no guidance, I'm making my way. I'm on my
โอ้โห accessory
to the
สุดๆละ
난 언제든
ชอบวิธีการใช้ธง
상관없어. Call me trouble or you can call me
ท่อนนี้ประหลาดไปหน่อย <laughs> ท่อนแยกแม่งประหลาดหน่อย โอ้โห อัศวิน นึกว่า Solo Leveling
Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go.
ฮานาดู
My sneakers on. Yeah. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go.
ฮานาดู
Yeah. 기다리던 순간 stand up
อ๋อใส่รองเท้าอารมณ์เนี้ยเหรอ เมื่อกี้แบบคล้ายๆซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ยนะโอเค
지금 my you
เอาเปลี่ยนฉากละ
The party ain't started 시작도 안 했어 난 거짓말이 하나
อันนี้อารมณ์ไหนเนี่ย นักบินเหรอ ทหาร
Yet to come. 상관없어 Call me trouble or you can
อ๋อ เกี่ยวกับอวกาศ
나로 살고 싶어 턱끝을 치켜 올린 채로 다 가진 듯한 attitude 그거면 돼.
ชุดนี้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เซตนี้
Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my
โอ้โหแต่ beat ได้อยู่
Yeah. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. 빨리 가보자고 yeah. Yeah. 자유롭게 뛰고 싶어
โอ้โห SNEAKERS บานเลยเพียบ
어디까지
อันนี้เซต3ฉากที่3
Right now.
ฉากนี้สีสวย คู่สีสวย
Don't worry about it 'cause you know I put my sneakers on. 상관없어 call me trouble or you can call
ยูน่า เมนผมเมนผม
싶어 턱끝을 치켜 올 채로 다 가진 듯한 attitude 그거면 돼. Put your sneakers on. Put my sneakers on.
โอ้ ฉากนี้ก็สวยเป็นแบบ
하나 둘 ready get set go.
ว่า CG แล้ว
Put my sneakers on. Yeah. Put my sneakers on.
3 setting โอ เค
하나 둘 ready get set go. 멀리 가보자고 yeah. 자유롭게 뛰고 싶어 다른 사람 시선들 no care now.
กลับ ไป setting แรก
어디까지 가게 될지 모르지 만 일단 start right now.
อ๋อใช้ 3อัน โอ เค ใช้ 3ฉาก
Yeah, alright. 멈추지 마 to the top. 같이 걸어가 보자고.
ITZY เขาต้องจบเป็นแบบว่าใส่มงกุฎ ท่าเต้น JYP เปิดไฟก่อน เดี๋ยวมาเมาส์กันต่อ เพลงใช้ได้เนี่ย <laughs> ผมชอบนะแนวนี้แบบว่า groove กำลังแบบว่าโอเค medium ฮิปฮอปนิดๆนะครับ นิดๆ กลองเกลิงนี่แบบว่าโดนเลยใช้ได้ ท่าเต้นก็โอเคประมาณนึงนะ แล้วก็ตอนจบเหมือนเดิมต้องใส่แบบว่ามงกุฎ crown ท่าประจำ choreography ประจำของ ITZY เขา แล้วก็เดี๋ยวขอให้คะแนนกันหน่อย แต่คะแนนนะครับ จะไม่เกี่ยวกับเพลง ไม่เกี่ยวกับท่าเต้นนะผมชอบดู MV นะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ผมชอบดูมิวสิกวิดีโอ แล้วก็หลังๆเนี่ยชอบแบบพวกเกิร์ลกรุ๊ป K-pop เกาหลีเนี่ยดูแล้วมันเพลิน <laughs> ผมเมนยุนนานะยุนนา น่ารัก สุดๆแฟนช่องเรานะครับ ใครแบบเป็นเมนใครอะไรอย่างไรดูไหม K-pop ดูหรือเมนคนเดียวกัน หรือเมนคนละคนอะไรอย่างไรเนี่ย คอมเมนต์มาเมาส์มอยกันได้นะ เดี๋ยวให้คะแนน MV หน่อย คะแนนความชอบนะครับ คะแนนความชอบ ผมไม่ได้บอกว่า MV เขาทำดีหรือไม่ดีนะครับ ไม่เกี่ยว ผมไม่ได้พูดถึงคุณภาพนะครับ อันนี้ให้คะแนนความชอบก็เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยมี3 setting นะ ชอบ setting แรกเนี่ยที่สุดแล้วที่เกี่ยวกับอัศวิน แม่งแบบเก๋ไก๋สวยเลย อันนี้อันกลางเนี่ยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ที่เป็นเกี่ยวกับแบบทางแบบนักบินอวกาศอะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วก็setting ที่3ก็สวยดี สีสันคู่สีเนี่ยสวยดี คะแนนความชอบนะครับ เต็ม 10 คะแนน MV เพลงนี้ผมจัดให้เลยที่ 7 คะแนน 7 เต็ม 10 คือรู้สึกว่าระดับ JYP นะ มันน่าจะแบบว่าได้กว่านี้อีกแบบนิดนึงไหมนะครับโอเค ไว้เดี๋ยวว่างๆนะ เดี๋ยวแวะมาเปลี่ยนบรรยากาศ ผมดูเฉพาะแบบเกิร์ลกรุ๊ปนะ หมายถึงว่าทำคลิปของช่องเรานะ เดี๋ยว reaction เฉพาะแบบเกิร์ลกรุ๊ปวงแบบว่าดังๆหน่อยแล้วกัน โอเค อ่ะท้ายคลิปนะครับโปรโมทช่องเราบ้าง ตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากเป็นกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลยลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิป และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้ว ผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Members Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มทำมาสักพักหนึ่งแล้ว และในอนาคตเนี่ยจะทำผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และที่พลาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆ Subscribers ขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมาก มาก มาก แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แวะเวียนมาคุยกัน ขอบคุณมาก มาก มาก แล้วก็รบกวนฝากไปกด follow page Facebook เป้บั๊ม ลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลเลยครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ ITZY ITZY